เท่าที่สสไปดูมาภาพรวมของศูนย์อพยพทั้งจังหวัดนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับจากสถานการณ์เมื่อคืนที่ได้มีการ ตระเวนดูในหลายพื้นที่หลายจุดนะครับในสำหรับเมื่อคืนนี้เนี่ยหลายจุดเองก็ยังมีความไม่พร้อมนะครับแต่ว่าก็ได้เห็นการ ร่วมมือร่วมใจของพลังเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นทางอบตทางเทศบาลต่างๆในพื้นที่นะครับก็ได้เข้ามาช่วยกันดูแลสถานที่ที่จะให้ ผู้อพยพเนี่ยที่เป็นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในแนวชายแดนเนี่ยได้เข้ามาก็ ก็เมื่อคืนนี้ก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนักแล้วก็เช้านี้เนี่ยก็ได้ตระเวนดูในหลายพื้นที่นะครับก็มีการอพยพของพี่น้องประชาชนเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับรวมๆแล้วเนี่ยก็รวมกันแล้วก็เกินหมื่นคนละที่เข้ามาอยู่ในใน ศูนย์พักพิงนะครับที่เรามีอยู่ตอนนี้จากจุดใหญ่ๆที่เราไปดูเนี่ยนะครับก็จะ ถามว่าการดูแลในส่วนของการการกินกันอยู่ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยนะครับพี่น้องประชาชนทางท้องถิ่นอะไรต่างๆนี่ก็เรื่องน้ำท่านะน้ำ น้ำน้ำดื่มแล้วก็ข้าวปลาอาหารเนี่ยค่อนข้างมีความพร้อมนะครับสำหรับวันนี้ที่เราเห็นนะครับแต่สิ่งที่ยังเป็นปัญหาพอสมควรก็คือผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง คนที่มีสภาพร่างกายที่ยังไม่ค่อยพร้อมนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเด็กแล้วก็ผู้อาวุโสเนี่ยค่อนข้างเป็นจำนวนมากอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่จะต้องดูแลในเรื่องสุขภาพเขาต่อไปนะครับก็อยากที่จะพูดถึงเรื่องของการดูแลที่มีเจ้าหน้าที่พยาบาลต่างๆที่จะอยู่ประจำศูนย์ต่างๆเพราะว่า ทุกศูนย์ที่ผมไปดูวันนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขานอนไม่ได้เท่าที่ได้ถามนะครับก็นอนไม่ได้ อาจจะอยู่กันเยอะเปิดไฟมีเสียงดังก็เลยทำให้หลายคนก็มีสภาพที่ ที่ที่ลำบากขึ้นในภาพร่างกายเมื่อกี้ที่ไปมาก็ยังบางคนก็ชักเลยก็มีเป็นลมชักขึ้นมาบางคนก็ความดันขึ้นนะก็มีการวัดความดันอะไรต่างกันอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็น ความจำเป็นพื้นฐานนะครับเรื่องน้ำดื่มอาหารเนี่ยตอนนี้มีระดมกันมาค่อนข้างมากถือว่าวันนี้ไม่มีที่ไหนขาดแคลนนะครับแต่สิ่งที่ หลายคนลืมไปว่าในชีวิตคนหลายคนเนี่ยจะมีจำเป็นที่ต้องใช้อีกปัจจัยหลายหลายหลายอย่างด้วยกันนะครับวันนี้บางคนบางพื้นที่ก็บอกว่ายังไม่มีเสื่อนะครับยังต้องการยากันยุงยังต้องการนมสำหรับเด็กยังต้องการแพมเพิร์สนะครับยังสบู่อาบน้ำ ผ้าขนหนูเสื้อผ้าที่ต้องได้ใช้ล้วนแล้วแต่มีความจำเป็นนะครับที่นอกเหนือจากอาหารและเครื่องดื่มแล้วนะครับ และสิ่งสำคัญอันนึงครับวันนี้ที่เราเห็นก็คือว่าให้ความปริมาณที่มากในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยก็ ก็เป็นเรื่องที่ดีต้องขอขอบคุณที่พี่น้องประชาชนชาวตราดหรือว่าคนทั่วไปได้ให้กำลังใจกับผู้อพยพทั้งหลายทุกทุกทุกคนเนี่ยนะครับ แต่ว่าสถานการณ์นี้ยังไม่แน่ใจว่าจะยังจะจะสั้นจะยาวยังไงถ้าถ้ามีการยืดเยื้อเนี่ยนะครับก็จะ มีผลกระทบกันในหลายๆฝ่ายนะครับก็อยากให้สถานการณ์นี้กลับคืนสู่ความเป็นปกติโดยเร็วนะครับแล้วพี่น้องประชาชนก็จะได้กลับไปทำมาหากินได้ อยากจะเรียนสุดท้ายนะครับว่า ก็อยากให้มีการทางจังหวัดเองก็มีการตั้งศูนย์ประสานงานในการที่จะ รับข้อมูลข่าวสารหรือสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงแล้วบ้างทางจังหวัดหรือทางทางฝ่ายความมั่นคงดำเนินการอะไรต่างๆไปอย่างไรก็จะได้มีการรับรู้ไปในทิศทางเดียวกันว่าพี่น้องบางคนที่มาอยู่นี่ก็อยากกลับบ้าน นะฮะอยากกลับไปดูเอ๊ะจะไปได้หรือยังจะอะไรต่างๆปลอดภัยเนี่ยอันนี้ก็ยังยัง ยังไม่มีการประ ประมวลผลข้อมูลต่างๆไปที่เป็นศูนย์รวมนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คุยกันไปต่างๆนานากันเองนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งแล้วเรื่องที่สองก็คือว่าการช่วยเหลือต่างๆเนี่ยถ้ามันช่วงวันสองวันแรกในการช่วยเหลือค่อนข้างมีจำนวนมากบางทีมันก็จะมากเกินไปแล้วถ้ามันอยู่ยาวๆวันหลังๆขึ้นมาเนี่ยก็จะก็จะเบาบางลงไปก็เลยอยากให้มีศูนย์ประสานงานในการที่จะรับการบริจาครับการช่วยเหลือจากหลายๆภาคส่วนเนี่ยนะครับว่าวันนี้ใครจะนำข้าวปลาอาหารมาเพื่อไม่ให้มีมันมากเกินไปหรือเกินเกินความจำเป็นในในวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะเฉลี่ยไปในโอกาสข้างหน้าก็อยากจะให้มีศูนย์การบริหารจัดการในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามที่จะติดตามต่อนะครับว่า ออพอเข้าสู่การ ดำเนินการจริงๆการจัดเตรียมการพร้อมในส่วนของท้องที่ท้องถิ่นแล้วเนี่ยมีอะไรที่ยังยังเป็นอุปสรรคอะไรต่างๆอยู่บ้างก็จะได้ประสาน บอกกล่าวนะครับแล้วก็ประสานเป็นศูนย์ประสานงานของความของพรรคประชาชนด้วยที่จะได้ช่วยสื่อสารไปยังพี่น้องทางสังคมนะครับเพื่อจะได้เข้ามาร่วมให้ความร่วมไม้ร่วมมือช่วยให้คนไทยคนตราดนะครับได้ผ่านวิกฤตอันอันสำคัญนี้ไปให้ได้นะครับ
ขอบคุณครับ
คำถามเพิ่มเติม